ปิดไฟ ปิดไฟดิ
ปิดไงอ่ะ
ฝั่งนู้น
ถอดแล้วถอด รออยู่พี่พี่ปิดไฟปิดหน้าประตูหน้าประตูตรงห้องน้ำห้องน้ำตรงห้องน้ำปิดปิดปิดไฟ ไฟรถเลยนะ โอเคพอ
พอดีถ้าเกิดปัดทั้งหมดเค้กมันจะไม่ได้กิน
ไม่ใช่ตอนแรกสั่งเขาทำไอ้รูปไอติมวอลเขาทำไม่ได้เลยใส่หัวใจมาแทน
ฝากกด ซับสไครบ์ ติดตามกันด้วยนะครับ